นี่ครับ อ่ะ ให้ดูแล เนี่ย เนาะ เห็นไหม อันนี้คือในห้องโดยสารนะครับ อ่าทำให้ละเอียดเลย ครับ ผมไป ผมก็เคยไปล้างมาหลายร้านนะ แต่ มันไม่ละเอียดเท่ากับร้านนี้นะครับ คือร้านนี้เขาจะล้างแบบละเอียด นะ สวัสดีครับพี่น้อง อ่า มื้อนี้ก็มา เอารถมาล้างเนาะ มาล้างอยู่ร้านไอ้ ที เค Car Care นะครับ อยู่ในนิคมไฮเทค นะครับ อ่า นะครับ อ่ะ ไป เราไปเบิ่งเลย นี่ครับ นี่ครับ อ่ะ ให้ดูแล เนี่ย เนาะ เห็นไหม อันนี้คือในห้องโดยสารนะครับ อ่าทำให้ละเอียดเลย ครับ นี่ครับ คืออันนี้คืออัดฉีดนะครับ นี่คือล้างอัดฉีด ทางร้านเขาจะแบบ นะครับ เดี๋ยว อ้าวหนู ให้ทิปไปซื้อขนม อ่า เพราะว่าเขาเก็บ เก็บรายละเอียด เก็บรายละเอียดแล้วก็ไม่มีคราบ ยอมรับครับฝีมือฝีมือ ก็อนาคตก้าวไกลบอกภาษาลาวก่อนเนาะ <laughs> ตามนี้ตามนี้ก็คือที่ผมสัมภาษณ์ไปแล้วเจ้าของร้านเพิ่นบอกว่าตามเบอร์โทรนะถ้าสิมาใช้บริการ แต่ผมบอกว่าผมเคยมาใช้แล้ว โอเค ผมใช้มานี่สามปีสี่ปีก็จะห้าปีแล้วครับนะ เพราะว่าทางร้านนี่เขาเก็บรายละเอียด ขนาดในปั๊มคอมเมนต์มาใต้คลิปใน YouTube ผมได้เลยครับบ่าวนนท์มุกดาหาร อ่ะ เดี๋ยวน้อง
ครับ
แนะนำด้วยนะ ชื่อเจ้าของ YouTube เนี่ยบ่าวนนท์มุกดาหาร เข้าไปติดตามเข้าไปกดไลค์กด Subscribe ให้หน่อย นะบ่าวนนท์มุกดาหาร
บ่าวนนมุกดาหาร
จ้า
ก็
อืม
ฝากด้วยครับผม อ่าช่องบ่าวนนมุกดาหารนะครับ
ก็ครับ ใช่ครับ
ฝากฝากกดติดตามด้วยครับ
อ่า กดติดตามกดไลค์กด Subscribe เดี๋ยว เดี๋ยวงั้นผมขอ ปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับพี่น้อง ผมขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะกะตามตามที่บอกกันครับกะ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ สวัสดีครับ